<coughs> ก็กราบสวัสดีครับผมวันนี้ผมอัพโลโมดิฟายเหมือนเดิมนะครับ โอเคเราปิดแฟลชก่อนนะ โอเค วันนี้ผมจะมา ลองเวฟ110นะเวฟ110 LED นะ LED ตัวแรกนะผมว่าเดิมๆนะ เดิมมันจะแรงแค่ไหน แต่ว่าสภาพเดิมๆออกมาจากศูนย์เลยเพราะว่า คันนี้ก็ออกมานานแล้วครับเนี่ยตอนนี้มันก็ 8,577 กิโลแล้วนะ โอเค เดี๋ยว เรามาดูสภาพรถกันก่อนจะไปวิ่งเส้นนี้เลยเส้นตรงนี้นะเราไปจอด ก่อนนะโอเค เราไปจอดตรง ภาพรถกันดีกว่า มาครับโอเค คลิปมันเดินไหมเนี่ย อ่ะ จับเครื่องก่อนนะ นี่ครับผม นี่คือถนนโคราชนะ นี่ครับผมสภาพรถเลย ครับผมเดิมๆแล้วผมนี่ครับผม ดูเปิดแฟลชดูได้ครับผมเดิมครับผมชุดล้อเดิมสเตอร์ก็เดิมนะครับผม แต่ว่าคงมองไม่เห็นนะเพราะว่าใส่บังโซ่นะ ผมเดิมทุกจุดไปเลยนะ เดิมๆกันไปเลยทีเดียวนะนี่ ให้ดูครับผม ไมค์ก็ 8,577 นะ นี่เลย LED นะ LED โอเค มา เดี๋ยวเรามาลองวิ่งให้ดูว่ามัน จะวิ่งดีสักแค่ไหนนะครับ ระยะทางน่าจะประมาณ1กิโล ได้นะผมประมาณ1กิโลได้ครับดูว่า1กิโลเราจะวิ่งได้เท่าไหร่นะโอเคเดี๋ยว เราไปดูกันเลยนะ มา ไป กันเลยนะครับผม ให้ดูแต่หน้าไมค์นะครับผม ทางหมดแล้วนะครับผม แบบ เป็นทางโค้งแล้วนะ 5 ไมล์เมื่อกี้ ก็หมอบได้เป็นสุดนะผมเพราะผมบอกจะตัวใหญ่ น้ำหนักผมก็74ครับ ระยะทาง สั้นแล้วสเตอร์เดิมด้วย แล้วก็บวกกับหมอบไม่สุดนะครับ มันจะแรงแค่ไหนมันจะได้แค่ประมาณ110กว่านะ ไฟแดงแล้วตั้งแล้ว ครับ จอดติดไฟแดงดีกว่า ก็ คงพอไว้แค่นี้นะผมคลิปนี้ก็ ประมาณระยะทางน่าจะ2 โลได้นะโลกว่าได้นะ แต่ว่ารู้สึกว่าไม่สุดนะครับผม มันก็ไปได้อีกนะผมแต่ว่าถ้าเป็นคนอื่นขับอาจจะได้120เลยก็ได้ผมขับน้ำหนักผมเยอะนะ โอเคถ้าชอบก็ คลิปหน้านะเดี๋ยวผมมา GPS ให้ดูไม่ก็ลงสเตอร์นะครับผมโอเค ถ้าชอบคลิปนี้ครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ